ค่ะที่อยากไปสวนหินผางามนะคะหรือที่เขาเรียกว่าคุนหมิงเมืองเลย ก็คือจากชื่อก็คือสวนหินผางามก็จะ ได้บรรยากาศสวนหินหน้าผาแล้วก็สวยงาม ก็คือภายในนะคะก็จะมีหินรูปทรงแปลกๆให้เราเห็นแล้วก็หินเนี่ยมันเป็น สิ่งที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดมาตามธรรมชาติแล้วมันก็ได้กลายเป็นรูปทรงแปลกๆที่ อาจจะคล้ายกับ คล้ายกับ ความเป็นจริงอะไรเงี้ยเช่นไก่เช่นอะไรเงี้ยค่ะ
เออรูปร่างอืม
ก็คือและทีนี้มันก็จะเป็นสวน เป็นธรรมชาติเราจะเวลาที่เราไปเราก็จะได้เจอกับต้นไม้แปลกๆที่เรายังไม่เคยเจอ แล้วส่วนวิวที่นี่นะคะก็จะเป็นวิวภูเขา มี ภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็ มองออกไปสุดลูกหูลูกตาก็จะเป็น ต้นไม้เป็น ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในการเดินทางก็คือเราสามารถเดินเดินท่องเที่ยวไปตามทางได้หรือว่านั่งรถอีแต๊ก ถ้าเป็นคนสูงอายุก็สามารถนั่งรถอีแต๊กชมภายในสวนหินผางามได้
อืม
ส่วนถ้าเป็นวัยรุ่นก็อยากเดินชมบรรยากาศอะไรเงี้ยก็เดินชมได้ค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าไปถ่ายรูป
อืม
ค่ะ
จบ